เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา ฮึบ ชุบนี่
Rise.
นี่ ขึ้นช้าจังวะ <laughs> หิวขึ้นอย่างช้าเลยนะ
Hi.
ต้องฟันเรื่อยๆเหรอ นี่นี่ฟันข้างหลังก็ได้ มา มาเปิดนาตีเลยเปี้ยง
Opening box of all Ha.
นี่
Ha.
นี่นี่ จะตายแล้วครับโอ้โหผมเนี่ยจะตาย <laughs> ฮึบฮึบ
Hi.
สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มาที่ หลังภูเขาน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ได้มาพักอยู่ตรงจุด teleport นะครับเออก็ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับโอเค ก่อนที่จะรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากเลย โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูที่ภูเขาลูกนี้นะครับ คือผมก็ ไม่รู้ว่ามัน มันใช่ภูเขาน้ำแข็งของ เฮ้ยไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช่ อะไรอะเขาเรียกว่าพื้นที่เดียวกับภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่านะที่ข้างบนเนี่ยภูเขาอะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับไป โอ้โหโอ้โหตายไหมเนี่ย <laughs> ลืมดูแรงเลยนะ แรงหมดเมื่อกี้ เออตอนนี้ผมต้องหาเอ้ย โอ้โหบอส <laughs> จะสู้ดีไหมเนี่ย หนาวอืมเอาแล้วเอาแล้วผมหนาว แป๊บหนึ่งนะครับ เออตรงไหนมีที่ผิงไฟบ้างตรงนู้นนั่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 น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮึบเอ้ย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 เกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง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  โอเคมา ไปละ <laughs> ไม่สู้ครับไม่สู้เดี๋ยวแพ้นะครับ เออนี่เปิดตัวนี้ก่อน ชึบ มันทำให้เราเนี่ยอุ่นได้นะครับ นี่ก็หมูป่าแช่แข็งนะ เออคือผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันเปิดแมปยังไง เออผมไม่ได้ไปศึกษามาเลยนะครับไปศึกษาแต่ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ผมรู้แค่ว่ามันมีคนคนหนึ่งสามารถเปิด เปิดได้
Faster? Okay, faster.
<laughs> แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าใครนะเออ เออภูเขาลูกไหนวะที่ผมจะไป น่าจะลูกนี้แหละใช่หรือเปล่า
Faster? Okay, faster.
นี่ลูกนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูนะว่ามันจะมีเรืออะไรหรือเปล่า อาจจะมีอะไรลึกลับที่ซ่อนอยู่ก็ได้นะ แบบเผื่อเป็น quest ที่เรายังไม่รู้นะเออ หรือว่าเป็นที่เปิด map ก็ได้ <laughs> ภารกิจที่เอาไว้เปิด map นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดาไป อุ้ย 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 แช่แข็ง อือหือโดนแช่แข็ง ไปไปไปเร็ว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 อุ้ย จะตาย โห หนาวมากเลยตอนนี้ เออ ทางขึ้นอยู่ทางนี้เหรอ เอ้ย เดี๋ยวเปิดตัวนี้ก่อน เอ้า ไปกดใช้ skill เฉย แป๊บหนึ่งนะครับ ผมต้องหาทางขึ้นก่อน ไม่ทราบว่าทางขึ้นมันอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย อุ้ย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 แป๊บหนึ่ง เออ ทางขึ้นมันอยู่ทางไหน ผมขอลอง teleport มาจุดนี้ดูก่อนนะครับ เผื่อมันจะมีทางขึ้นให้เรานะ โอเค ไป อ้าว <laughs> ผมนึกว่าข้างบนนี้เป็นจุดที่ไปเชื่อมต่อกับเขาเมื่อกี้ อ๋อ กดผิดครับ โทษที <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลองออกไปดูก่อนครับ เพราะว่าภูเขามันอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้ นี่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  โอเค เดี๋ยวผมออกไปดูข้างนอกเลยนะครับ ขออนุญาตออกไปดูข้างนอกก่อนนะครับว่ามันใช่หรือเปล่านะ โอเคไป
Faster? Okay, faster.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาเจอที่อะไรสักที่แล้วก็ไม่รู้นะ มันเหมือนเป็นจุด teleport นะครับ เออ เนี่ยมันให้กด เอฟ สอง แต่ผมกดไม่ได้นะครับ คือ ยังไงอะอ๋อ เป็นโหมดเล่นหลายคนครับ คือผมกดไม่ได้นะครับตอนนี้ เพราะว่า เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห เพราะว่าไอ้นี้นะครับ เอฟ สอง คือผมอัดวิดีโอนะ คือผมกดไม่ได้ <laughs> เออ ถ้ากดมันก็ปิดไปเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เอ้า ตรงไหนคือ อ๋อ นี่ไง เอ้ยเอ้ย ผมจะตาย แป๊บนึงผมชุบหมายเลขสี่ขึ้นมาก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย เฮ้ย เอ้า ผมตาย สวยละ มา หมายเลขสี่ก็ได้ นี่ ตัวฮิวเลือดเลย ตัวนี้ นี่ มา เออคือโหมดเล่นหลายคนเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเนี่ยผมจะลองชวนเพื่อนมาเล่นดูนะครับเมื่อกี้มันน่าจะเพิ่งเปิดเลยแหละ ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะอะไร
Faster? Okay, faster.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนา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 ว แป๊บแป๊บเอ้ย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  เฮ้ยไปสิวิ่ง เฮ้ยมันจะเดินทำไมเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหยิงจังเนาะไอตัวขโมยนี้นี่เอาบ้างนี่นี่
Fast.
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไอตัวข้างบนนี้ก่อน นี่ลงไป ลงไปนี่นี่
Go.
นี่ โหหนาวสุดขั้วเลยครับ โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนาวไปอยู่ตรงจุด teleport ก่อน เดี๋ยวตายนะครับ เดี๋ยวขี้เกียจชุบขึ้นมาใหม่กว่าจะรอมันเวลา cooldown ชุบอีกนะนานมากเลย ไม่ตายไปดิ นี่ มาดิก็มาดิ นี่ หัวหน้าเหรอหัวหน้าหัวหน้าเอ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 า เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง นี่ได้กล่องมาด้วยครับ ชึบเก็บไป ถึงจะไม่ใช่ของดีก็ตามนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองมาแถวๆนี้ดูก่อนนะครับโอเคไป เดี๋ยวหนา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 วแป๊บหนึ่ง เหมือนว่าแถวนี้มันน่าจะมีทางไปนะ แต่ก็ไม่รู้นะว่ามีทางไปหรือเปล่า ไปเราเราจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะ อืมผมไม่แน่ใจแบบเฮ้ยเฮ้ย
No.
ตายอีกแล้ว โอ้ย ผมละแค่ขี้เกียจชุบเลยนะครับ ชุบขึ้นมาใหม่ก่อน <laughs> เดี๋ยวผมไปฟาร์มเลือดเอาข้างล่างก็ได้นะครับ ชุบ มาเดี๋ยวผมจะฟาร์มเลือดก่อนนะครับ โอ้โหตายอีกแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตายแล้วนะ เกือบได้เสีย ชุบชีวิตอีกแล้วนะโอ้โห เอ้าผมจะไปปีนทำไมลง ลง เออเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวแค่มาฟาร์มเลือดเฉยๆ อือหืออือหืออือหือโลอึดมากพี่ เดี๋ยว เฮ้ย ตัวแรกยังไม่มาเลยครับ เดี๋ยวผมจะ สู้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า cooldown ตัวแรกจะมานะ เฮ้ย เอ้ย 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 อื้อหือ อื้อหือ เจ็บไม่เบาเลย เจ็บไม่เบาเลย นี่ นี่ เลือดนี่ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แป๊บนึง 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 พี่ แป๊บนึงใจเย็นครับ เออ โอ้โห สี่สิบหกวิเลยเหรอ มา รอได้ครับ นี่ นี่ โอ้โห มันเล่นโล่อะ โคตรขี้โกงเลย นี่ นี่ โอ้ย เกือบตาย ชุบ ชุบ นี่ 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 ตัวแรกได้ยัง สิบแปดวิ ใกล้แล้ว อุ้ย หลบ นี่ อุ้ย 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 นี่ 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 โคตรอึดเลย โล่ก็โคตรแข็งเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนทำลายได้เลยมั้งเนี่ย อื้อหือ หือ นี่ เปิด skill ไปเลย มา ชุบตัวแรกขึ้นมาแล้ว แล้วก็ฮิวให้ตัวแรกด้วย ปึ๊บ อุ้ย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  อื้อหือ นี่ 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 โอ้โห ฮิวขึ้นช้ามากเลยนะครับ เดี๋ยว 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 ผมหนาว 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 เดี๋ยวตายอีก แป๊บ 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 นี่ ไฟอยู่งี้ เดี๋ยว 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 มา ฮึบ ชุบ นี่ นี่ ขึ้นช้าจังวะ <laughs> ฮิวขึ้นอย่างช้าเลยนะ ต้องฟันเรื่อยๆเหรอ นี่ นี่ฟันข้างหลังก็ได้ มา มา เปิดนาตีเลย เปี้ยง นี่ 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 จะตายแล้วครับ โอ้โห ผมเนี่ยจะตาย <laughs> ฮึบ ฮึบ เออ มา ใช้ตัวแรกเลยแล้วกัน นี่ ตกผลึกไปดิ นี่ เปี้ยง โอ้โห ไม่เข้าเลยนะครับ ฮึบ โอ้โห เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
Life goes on.
นี่ ก็มาดิ ก็มาดิ นี่ ตอนนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมใช้ เอ่อ สมุดเวทเลเวลห้าเลยนะครับ ห้าดาวนะ เออ ได้มา ก็สุ่มได้มานะ นี่จะเข้ามาใช่ไหม มาดิ เดี๋ยว เดี๋ยว มา เปี้ยง นี่ เฮ้ย ตัวนี้ทำลายโล่ได้ครับ เจ๋งครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่มีตัวไหนทำลายได้อยู่แล้วนะ
Don't waste my time.
นี่ อึดเหรอ อึดเหรอ เฮ้ย อย่าไปโดนกองไฟดับนะเว้ย <laughs> ขี้เกียจจุด นี่ ตายไปดิ ยังมีอีกเหรอ โอ้โห ตัวเล็กก็เอาเนาะ มา ตัวเล็กใช่ไหม นี่ นี่ ตัวเล็กพี่ก็ไม่กลัว ไอ้น้อง ตายไปเด้ นี่เราก็ได้กล่องทองแล้ว เอ้ย กล่องทองลายแดง <laughs> ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร นี่นะครับ ก็เปิดไปเลย ได้เป็นสมุดเวทนะครับ อืม เฮ้ย คือผมก็ไม่ได้ไปอันนู้นสักทีนะ เขาเรียกว่าภูเขา ภูเขาอันนั้นนะ เขา ภูเขาน้ำแข็งข้างหลังอันเนี้ย ที่มันอยู่ข้างหลังภูเขาอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย เออ เนี่ยที่มันอยู่ข้างหลังนี้นะครับ คือผมว่าจะลองไปดูนะครับว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะ คือผมต้องอ้อมไปใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค เปิดตัวนี้ก่อน เพื่ออุ่นร่างกาย ไป ไปกันต่อ เดี๋ยวผมขอวิ่งไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะไกลนิดนึง โอเคนะครับทุกคน คือผมก็ได้ teleport มาอยู่ที่ข้างบนตรงจุดน้ำแข็งนี้นะครับ คือผมไปไม่ได้จริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าทางขึ้นมันอยู่ทางไหนนะครับ
Faster? Okay,
ภูเขามันจะอยู่ประมาณนี้เลย
faster.
เออ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ทางมันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> เออ เฮ้ย มานั่งทำอะไรอาหาร อาหารอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวถ้าผมไปไม่ทันเนี่ย ผมขอต้องเอาจบคลิปไว้ก่อนนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่านะ เออ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะ
Faster?
แต่ผมเห็นว่าภูเขามันน่าไปนะครับ คือมันแปลกๆนะ เออ มันแปลกตาเรามากเลย ทำไมมันไปตั้งอยู่ข้างหลังนู้น ลูกเดียวนะครับ โอเคไป เดี๋ยวผมจะไปต่อเลยนะครับ ผมต้อง teleport มาตรงนี้ เพราะว่าผมเดินไปเนี่ยมันไม่มีทางขึ้น อู้ อู้ เกือบตาย ถ้าเมื่อกี้ เมื่อกี้ตกลงไปนะ อื้อหือ เรียบร้อยเลยครับ ไป ข้างล่างนี้มีอะไรไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะครับ ไป ไม่ถึงไหม ไม่ถึง โดดขึ้น ชึบ เออ ภูเขามันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปแล้วกันนะครับ โอเค เราต้องอุ่นร่างกายก่อนนะครับ เดี๋ยวหนาวตายอีก <laughs> ผมอาหารชุบเนี่ยยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่นะครับ
Faster? Okay, faster.
โอ้โห เจอหมูแช่แข็งอีกแล้วครับ ที่เดิมเลยนะครับ <laughs> อืม มันอยู่ตรงไหนวะ ข้างบนนั้นคืออะไร ค่อยเก็บแล้วกัน นี่มันน่าจะเป็นทางนี้แหละที่ผมไปไม่ได้ คือมันมองไม่เห็นวะท่านผู้ชม เอ้ยนั่นใช่ปะอันนั้นมันป่าที่เดิมนี่หว่ามันไม่ใช่ภูเขา ใช่ปะเฮ้ยใช่ดิ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งเอ้ยขึ้นไป อย่าตกลงมาขี้เกียจขึ้น เออ เออมัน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 ไม่ใช่ภูเขา ที่ผมตามหานี่หว่า มันเป็นภูเขาต่อจากอันนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชม คือ ภูเขาที่ผมตามหาเนี่ยมันไม่มันไม่มีนะครับคือมันเป็นภูเขาที่เป็นรอยต่อจาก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 เอ่อ พื้นที่แมปนะครับ ก็คือไอ้ภูเขาลูกนี้นะ คือมันไม่ใช่ภูเขาที่ผมตามหานะครับ เออ ดูสิ ผมก็นึกว่าจะเป็นแบบภูเขาที่มันมาแอบอยู่ข้างหลังนะครับ ที่แท้ไม่ใช่นะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าเนี่ยผมจะ ลองไปหา วิธีเปิด map ดูเออผมหาแล้วแหละแต่มันหาไม่เจอนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเออก็ จะพยายามหาให้ ให้ละเอียดนะเออแล้วก็จะลองมาเปิดดูนะครับ โอเค ถ้าผมเปิดได้แล้วเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปให้ดูถ้าเปิดไม่ได้ก็ <laughs> ก็ก็ไม่ก็ไม่มีคลิปแหละเออก็ไม่ได้ทำคลิปนะ เออโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้านะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ลุ่ม